สองโมง
แม่กะ
เขาเออ
ปักอันนั้นปักกระถินน่ะกระดากเองอะ ปักกากับกุ๊กเขาเอง
เป็นคนคุกเด้
นั่นแหละ เฮ็ดขาวได้ทำ
เห็นมากไงมันยุบแน่ก่อย
ได้เฮ็ดอันนั้นมาแต่ไส
เดี๋ยวปีข้างๆ
อาหารคิดฮอดบ้านได้
อันเฮ็ดคือฮอดบ้าน
บ่ได้เห็นแกงหน่อไม้อยู่ไสก็แม่นคิดฮอดแต่บ้าน คนลาวมากินแกง
ก่อย น้องสบายดี เอฟ ซี สุดทุกคนเด้อพี่น้อง
โอ๊ย
วันนี้บ๊อบบี้สิมาแกงหน่อไม้พี่น้องไปไปอันนั้น
กางเกงขา
เอา
เอาอย่าง
มื้อนี้บ๊อบบี้ไปหาหน่อไม้ผู้เดียวพี่น้องคือเก่าอีกแล้วบ่ได้เอาสาวสกอยไปแต่ปีใหม่บ๊อบบี้ก็บ่ได้เอาไปพี่น้อง
เกะกะ
เก๊กอะ
บ่เด้อ ข่อยหันอยากไปคือเสียว่าพี่บ่ให้ไป
เฮาจะเอาน้ำเนี่ยนะเฮาสิแกงกินเผ็ดได้โพดบ่จ๊ะ
บ่ได้ดอกลองเทปก่อน
ถ้าได้ก็บ่ใส่เบิด
ไปโอ้ยใส่อีกด้วย
แกงน้ำได้ได้ก็บ่แซ่บเนาะ
เออเออ อันแหละประมาณนั้นแหละพอดี เพื่อเพื่อมันเพื่อนำอันนี้เด้เพื่อเฮาแกงไปแกงไปมันก็บง
ใส่เลยบ่จุจีพี่
ใส่เลย
เป็นแต่แซ่บอีหลีเด้อ ด่างดีเลยเด้อพี่น้องเอ้ยจุจี มันมีแบบบวบด้วยแบบ
รอบนี้มีแต่ผักขา
อ้าเปีย มันจะอ่อนตัวนี้ปี
เออน้ำเคี้ยวดีเนาะตัวค่ะกันดีเนาะ
ปั่นเอาเดี๋ยว
แซ่บได้นี่
ปั่นเอาได้พี่น้องเอายังใส่ปรุงได้บ่
ว่าใส่ปลาแดกเด้อดูก็ได้
มื้อนี้ ดีใจเนาะไปหารอบได้ก็ไปปีหน้ารอบหน้าใส่ปีผ้าปีใหม่ไปแล้วก็ใส่ปีใหม่ไทยคลิปเพราะว่ามันกำลังเป็นนอนซ้ำนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่เป็นตูดเป็นตูดพี่น้อง
ข้อยอยากข้อยอยากลองไปอยู่นะ
ปะประมาณอีกมันมื้อนี้วันหยัง วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์หาไปโลดนี่สี่มื้อนี่ไปเอาอยู่อะนะแถวบางคะไฟใหม่ แต่ว่าบ๊อบบี้ไปบ๊อบบี้จะโดดไปผักนั่นผักนี่บูน้ำด้วยแล้วข่อยค่ะ
เปียกเลยเนาะลุยแบบ
อืม แบบว่าดุยสมชื่อว่าดุยเนาะแต่บางคนบ่ได้ทั้ง
ข่อยก็ดุยเลยบอกแต่ว่าข่อยเจ็บตีนมื้อนี้ก็เลยบ่ได้
โอ้ยก่อย
ไปเลยเพราะว่าสิไปนะ
งงไงดอก
บ่บ่ลองเอาปลาแหลกในไหใส่บ่
ใส่
เอาเด้
เอาใส่บ่ก่อย
ใช่บ่ได้
ปลาแดกตัวนี้อีแม่เราปรุง
เออสิแซ่บอยู่บ่ได้
ลองขายเบิ่ง
ลองเนาะ ลองเอาปลาแดกมาให้เขาใส่กันพี่น้องเลย มันเป็นเนี่ยบ่ปี
เฮิงแล้วบ่
เป็นตะดนแล้วปลาแดกตั้งแต่เราซื้อปลาน่ะพุ่นเด้อะ
ปลาก็เว้ยไอ้น้อยบ่
อืม
โอ้ยบ่เห็นดอกพี่น้องเลยมันมืด
โอ้จะมานั่งเด็ก
ยังหน่อยเดียวนึงเนาะ
อืม เว้ยมันคือเป็นแน่เลยปี
เออปลาแดกมันแดงเออ
เออคือแดงแท้อู้เป็นตาแซ่บแท้เนาะเฮ็ดสมเนาะ
พอพอพอ หรือว่าคันมันหลายก็แบ่งไว้เด้อยันคันเรากินบ่เบิดค่ะ
เออเอาไว้ไอ้เฮ็ดสมเนาะอืมใส่ปลาแดกน้ำ
เพราะว่าตักออกไปยังบ่คันเราแกงบ่เบิดมันสิถิ่มได้ฮะ
เอาไว้ขึ้นสิ
อืมหอมไปเลย
ความหมายบ่ใส่เบิดบ่
อืม
อือ แบบว่าใส่จักหน่อย
หอมไปเลย
ไอ้ก่อย
กินสมหอมหอม จับปลาแดกตัว
บ่เอาบ่ปลาแดกตัวนี้ใส่
หืมปลาแดกตัวนี้ค่ะแซ่บสำหรับตำบักหุ่งตำส้ม
เพราะว่าไปเอา
อ๋อ
น้ำใส่อีกบ่ได้บ่
เด้อ
ใส่ได้
น้ำหอดเนาะ
อืม
ความหอมเด้อ เท่าที่คอยดมหันตัวนี้สิแซ่บกว่าใส่แกงหน่อไม้คอยดมกลิ่นนะ อืมตัวนี้หอมกว่า อ่ะตัวนี้หอม หอมแบบปลาแดกปลาแดกดูเด้ <laughs> เบิ่งแม่พี่น้องเอ้ยเสียนปลาแดกบ่นี่ คนมากินปลาแดกเนาะ ปิดเนาะหัวเอาเนาะ
อืมปลาแดกตัวนี้เอาไว้ใส่
เอาแต่ตัวนี้ตัวนี้ก็สิแซ่บ สมตามเออตัวนี้สิเหมาะกับแบบพวกตำพวกหยังตำสมตำแจ่ว
ส้มตำ
ตัวนี้นี่มันหอมแบบใส่แกงหน่อไม้
มันตัวอะไร แม่ตีปุ๊อีแม่เราบ่ได้มากปานใดนะ
ตัวเนาะ
ว่าเนาะ เดี๋ยวถาจักหน่อยพี่น้องให้มันพดก่อน
อืมสัตว์เขียว เคี้ยวดีเหรอ จะเป็นตะแสบ
ไปได้บ่ปะเด้
ก็เหรอ
เรือเป็นหวยได้
สบาย
ก็
ไม่ถูก
ดีพี่น้อง
มันยังอยู่ในในกฎมันค่ะ อีแม่เราบ่มักเลยนี่
แกงจะตัวบ่
อืมเอ้าเจะแกง
เขาว่าแกงหึงๆเนาะให้น้ำมันบ่จะใส่หยังแหน่ได้
ไปใส่ปลาแดกนี่แหละข้อยสิยกให้เจ้าแกงเนาะ
ปลาแดกอันนี้มันมันแซ่บเลย
ไปนั่งนะอีซี่พอ
เปลี่ยนกันเป็นตากล่องวะ
แต่ว่ายังเป็นตาตาเกาะ มันอย่างข่อยนะถ่ายบ่งามเลยพี่น้องเอ้ย ข่อยแห้งเสีย
ใส่อยู่ว่าน้ำตาล
ใส่แต่ว่านิดนึง
จักหน่อยเนาะ
ข่อยอายกางเกงกว่าข่อยจะยังเป็นตา
โอ้ยมันเป็นไฮไลท์สไตล์ไฮไลท์ของไผของมัน
กางเกงมันขาด
แกงหน่อไม้สูตรนี้เราต้องใส่น้ำตาลนิดนึงเนาะ
ใส่นิดนึงเด้อปลาเหม็นก็บ่มัก เอาผักขาใส่เด้อเออนะเขาว่า
บ่นะเขาใส่ตอนเราสิปรุง
ก็
แต่มันคิ้ว
แกงหน่อไม้ขั้นแสบมันแสบอะเขาบ่ได้บ่ได้ใส่อันนั้นหลายนะ
น้ำตาลใส่จักหน่อยกับพ่อ
บ่ได้ใส่น้ำหลายหรือว่าเขาแบบแกงให้น้ำมันบก
แต่กี้ แต่ก็เขาเบื่อบ่ตัวปานใดเนาะบัดมันบกมันก็ตัวเองนี่มึงนี่นี่ตัวเป็นตัว ตะกี้ข่อยบ่เคยแกงหน่อไม้ใส่น้ำตาลนะข่อยเคยกับเอื้อยพี่เอื้อยสาวพระพี่น้องพี่เอื้อยหรือว่าพี่นางเพิ่นเอิ้นบ่ เออ
ซาซิงเหรอ
เออแม่นจนเคยมาถามปัจจุบัน
เก่งค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
ไปใส่เปลี่ยนกางเกง
ใส่ได้เนี่ยเดี๋ยวบ่
เนี่ยใส่เพื่อเท่านั้นแหละ
เฮาบ่มีของใส่เนาะมื้อนี้เนาะ
ตอนรอบก่อนหั่น ข่อยมีอิหยังว่าใส่
หมักบัวเพชร
ผักบัวเพชรเพราะว่าเราเตรียมพร้อมเด้จะเอาไปใส่ใส่ไหม เป็นนัวบ่ทันใส่เด้อ
บ่สิปรุงเด้อพี่น้องจะใส่ก็ได้
เป็นนัวบ่ ป๊าดน่ากินขนาดเด้
เฮาต้องแกงให้น้ำมันบุกๆหน่อยเด้อ
อืม
มันน้ำมันหลาย
ปี้ผักคาหั่นนะข้อยอยากให้เจ้าใส่เด้อ
ขอยไปเบิ่งนะขอให้มันออกลูกบ่
มันก็เปื่อยแต่ว่า
บ่
ไปอันนั้น
โอเคใส่บักพร้าวใส่
หม้อเฮาสิปรุงเขาจะ
แล้วทากับแป้งขยันนะขอออกลูก
อืม มื้อนี้ก็
นะตัดครึ่งเหรอวะได้ตัดเหรอวะ
อันน้อยๆไอ้เซนไอ้วัน บ่อยู่พี่น้องเพิ่นพามาไปปากเซเฮาก็สิได้กินแต่นี่แหละ ปลาเม็ง
อีตนมาบักอินดีเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
อืมเบิ่งเด้อ
ตีต้นไม้อินดีเนาะ เพราะว่าหยิบไปปัวเท่าไรเทื่อก็
อืมกันไกลเนาะ
อ้าย
หันนะมีดน้อยให้ก้อยมันจังเข้า
อุ้ยนี่ก็เขา
หามีดน้อยอีแม่เด้บ่ทุกอย่างนี่นี่
คนมาแกงหน่อไม้บ่อยู่เอื้อจอยบ่าวสุกเนาะ
แม่นบ่สุกก็บ่อยู่พี่น้อง
คิดฮอด
บ่สุกคือสิ
บ่ไปเก็บเอาน่ะเด้อใบอะนะ
ก้อยดินไม้ นี่
ใบยอดยินไม้ให้มาเผากินกับแกงหน่อไม้แซ่บๆนะ
เขาคือสิเสียดาย มันเป็นมัน
โอ้ยเสียดายหอนยอดดินไม้ ฮักเอา
เอาบ่เป็นเอา
บ่แม่นฮักแบบอันนั้น
เอ้เอาใบ
เอาทั้งคางนะความหมายค่ะ
ดีบ่ดีบ่
เออ เออบ่
เอาจะบ่
ฮักเอาคอมันหันอยู่เทิงพูน
ดีบ่ ดีบ่
เออ
ฮักมันบ่
เออฮักเอาเบิดใบมันหัน เบิดสามอันหันตัวนั้นก็เอาโอ้ยใส่ก้อย
ดีบ่
เออ เออแต่ก็ตัวนั้นสองใบหางง่าหางก็เอาแน่
ดีบ่
บ่เออ
มันหยาบ
เออ น่ะเห็นบ่ นี่ยังเขาก็อยู่ไกลๆเฮือนเนาะ
อุ้ยสวยจัง
สิได้แต่หมากอันนั้นบ่มีเนาะ
เขาเผาวะวันนี้
หมากขมๆเผาเอาไปตองเขามาห่อแล้วก็เผาแซ่บๆไป
ใบตองคือจังหมึกได้ร้ายเฮือนปะแมงหาข้างเฮือนเนาะเอามาหมก
ก่อน
มกปลาบ้านอ่าน้อยๆเบิ่งคลิปน้อยๆอยู่บ้านนี่ขายดีอีหลี
แถวน่ะเขาอึดของกินเด้มันบ่มีหม้องหาใด
ไปบ่ แม่เนี่ยกะ
เขาเฮ็ดแต่เวียก
เขาเฮ็ดเบียก ไปว่าปีไปซื้อนำเขามาหมกขาย
สิเป็นหยัง
ไปบ่
บ่ขายเขาก็สิได้กำไรเพราะเท่าใดเด้ว่าเลย
เอ้าของเฮาถ้วยหนึ่งเฮาเฮ็ดสองหมกเฮาก็หมกสิบพันคันเฮาหมกขายได้คันเฮาหมกหมกใส่ผักใส่หมี่
เขาขายเขาก็ขายถ้วยสิบพันแหละ
หมกปิ้งโตสุกแล
ตัวสุก
้วหมกมาเฮ็ดสุก
แม่นบ่
เออถ้วยหนึ่งอะมันไหลสอง
สองถั่วสองปี
สองถ้วย
สองปี
สองปีเออความหมาย
อืมปิ้ง
อืมเอาก็อันนั้น บ่ได้ไปเอาปลา
อาจสิแกงเฮิงเนี่ยเด้อเพราะว่าให้น้ำมันบกเนี่ยเนาะมันน้ำมันหลาย
นี่ไปแม่งเอาอิหยังมาเหมือนกัน
เอาเห็ดมาใส่เห็ดหูหนู
เอาใส่ได้บ่ฮะ
ใส่
อุ้ยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งขอขอซิมขอซิมที่บ่ทันได้ใส่อันนั้นเด้อ
เอาใส่ใส่ผงเหรอ
อืม
แซ่บอยู่บ่ ขมบ่ อ๋อได้ก้อย
บ่ขม
ปลาแดกบ่ ให้ปีใหม่โชว์ฝีมือนำกันเบิดสามคน ไปทางนี้
มื้อนี้ขอขอโซซีมือคนเดียวได้บ่
ได้ กูย้านบ่แซ่บเด้อคันโชว์ฝีมือคนเดียว
บ่เอาบ่มีกำลังใจอยู่เลย
ตัดความหวังอีปีเลยเนาะ <laughs> ก็มึงหั้นแหละเลี้ยงกูมาแต่ยังน้อย สิว่าอุปี อืม โอ้ยนี่ก็ <laughs> ปลาแดกแม่บุญดำนี่คือบ่เขาเฮาเนี่ยวะ ให้เฮาโฆษณา
เราสิมาเขาให้เราเจ๊งว่าเฮ้ย
อืม
ไอ้บ๊อบบี้รีวิวพอดีแล้วบริษัทเขาเจ๊ง
แล้วก็อยากมีแต่ดุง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 มันติ ปาดใบอันนี้ฮะ ป้าผู้ใดเคยกินหมากเป็นไม้ใบหมากเป็นไม้
เดี๋ยวไปกินมา
แล้วก็มัดมัดแล้วก็
มันสิออกคมๆแหละ
ขมๆแซ่บๆเนาะพี่ คือหมากมันนั่นแหละ บ่ขมแห้งดอก เดี๋ยวซอยกันทั้งข้างเอาลงในที่ตอนหน่อไม้ เออ อืม เดี๋ยวจังหน่อยพี่น้อง
เอาเกลือใส่นิดหนึ่ง
ฮะ
เอาเกลือใส่นิดหนึ่ง
เกลือบ่ น่าน่าหาได้เอ็มคอเข้ม
อะไร เอ็ดคอเค็มไหมเนาะ
อืมใส่คือจะเว้าหั่นน่ะ ให้เบิ่งอีกก้อนบาดมัน
แกในห้องก็สิเผาวันนี้
เดี๋ยวกระปรุง
เผาไปถึงไหน
ตอนได้กลับเนี่ยเออบ่ได้กลับบ้าน
จะก็บอกคืนแต่ละบาทก่อน นี่แม่บาทก่อนครับ
เอา เอาปี
เดี๋ยวขอตัดก่อนเด้อ
ตัดใส่เบิดกาดหมดหยังมันเด้อข่อยกินกาดมันนะก่อย
มันยาวอะไร อู้มีแต่น้ำ
ยำแกนเด้อก้อยเด้อ
ใส่โลด
ฮะ
ยำแกนยำกันยำ
นี่ได้นี่แข็งๆนี่นะ
เออข่อยกินได้หั่นเอ้ย
จะใส่บ่ดีสะอู้
ตัดกว่าไม้บ่ตัดหาก่อย
นี่แข็งๆนี่
เอาโลดเอาเลยก่อย อีก่อยก็ได้
นี่บอนี่ก็จะเอาบ่นี่
เอาเบิดเอาเบิดหั่นที่
จะยำเบิดอันนี้บ่น้ำนี่อ่ะ
เออ
มันจะกระตัดออกทีๆ
มีแต่ตัดเครื่องตัดให้มันน้อยซื่อๆยุ่งยากกับอันนี้จ้ะ เดี๋ยวก็ได้กินนะแม่แป๊บนึง เอาไว้ ก็ยังสิเอาออกอยู่
บอกข่อยบ่กินนี่
กิน
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs>
เราเอ้ยบ่ปีแก่บ่แก่
ตัดปะคะสามทอน
เอาอย่างแก่
สองทอนหั่นแหละสองสองก็ ดูแก่มันหาเอาออกความไม้บ่บ่ต้องทิ่มเอาใส่เคียงเอาใส่เคียง เดี๋ยวจังหน่อยพี่น้อง
จังหน่อยค่ะเบิ่งก่อน
ใส่ปะคะ
ซีมมาสุดท้าย
เบิดหั่นแหละ อีกนิดนึง
บ๊อบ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 พี่พ่อพ่อจะทำอะไร
น่ะดินเสียพังกูใส่น้ำตาลอีกนิดนึงนิดนึง ใส่ไก่มึงมาปรุงซะบ๊อบ
เขากินแล้วก็เขาพี่เนาะ
เป็นอย่างใหญ่เป็นว่า
อย่าเป็นน้องอย่า
เออก็จะพองงามนะ
คนคนงามอยากตาย
อ๋อคนกี่ได้
คนกี่ได้
คน
บ่ตายดอกกินเป็นว่าฮะ
มันมันบ่ได้
แต่
เนาะ
เกี่ยว
คนตายเบิดประเทศแล้วสนะ
แทนแทนแทนที่สิกินเหล้ากินเบียร์ของเนาะอย่าตายเนาะ
เออแม่นเป็นตับเป็นอะไรเนาะเป็นมะไข่ดอกไข่ดัง
สูตรควนผิดคุณหยันตาย
เส้นอยู่โรงงานอิหยัง
อืม ใส่เป็นนวดแล้วใครสิเป็นคนซีมเกิดสก้อยกะซีมอยู่บ่
ดีมันกินกันอะไร
หรือว่าหยานเนาะ
คนขี้ได้อย่าตาย จิ้มดูได้สะ ไปลองกินดู มาไปสิของไปจักแซ่
ไปมันบ่จักแซ่บปีเอ้ย โอ้ยฟู
แซ่บ
พ่อว่าเป็นนวดเอาอยู่บ่
อืมแซ่บแล้ว
เอาปีตามจะบ้าขอยสิบ่ซิให้อีแม่ซิมา
โอ้ยมันบ่จักแซ่บดอกซีมเท่านั้น
แซ่บแล้ว
โอ้ยสันถ่าเนี่ย
แซ่บแล้วนะ
เอาน้ำมาต้มไว้
อืม
ปลาแดกอีกนิดนึง
ฮะ
ตัวหน้ามันจะเข้มกว่าอีก
มันจะเจ็บนะ
เอาบ่เอา
หาไอ้บ๊อบสาว
มามา
บ๊อบบี้ซิม
หรือว่าพอดีแล้วบ่
อันกูบ่ซิมันบ่ผ่าน
โมผ่านนี่มันสูผ่านนี่บ๊อบ ต้องขอผ่านนี่บ๊อบ
พัน คิว ซี สาวบ๊อบบี้
เนาะแซ่บแล้ว
พอดีแล้ว
เออเดี๋ยวบอกไปสิพี่แซ่บไปแดงมันจะเข้ม
อืม
มันจะเป็นคือมือนะ
เอาเอาโอเคเดี๋ยว
กะเพราก็อุ่น
number one น่ะ
ใส่ได้ผักขา
เอามาปีปะคะก้อย อืมเอาอีแม่
แม่มายืนคุ้มอยู่ได้นี่
หิวพี่น้องเอ้ย
เที่ยงเลย สองโมง
แม่กา
เอาละเลย
ปักอันนั้นปักกะทินเราก็ด่างเองเอ้า ปากกากับกุ๊กเขาเอง
เป็นคนคุ้มเด้
นั่นแหละ เฮ็ดข้าวได้นะ
เห็นมากไงมันยุบแน่ก้อยเอ้ย
ได้เฮ็ดอันนั้นมาแต่ใส่
เดี๋ยวปีข้างขามันลง เออ
บ้งบ่นี่
ข้าวหมอเด้ เห็นบากก็ให้มันสุกก่อน
ราคาเนาะ อืม ตัวก็ได้ก้อย กินได้ได้เนี่ยเขา คนอ้วนนะเนาะย่างกายก็อ้วน
บ๊อบบี้คอยอ้วนแต่คอยพยายามลดหุ่นอยู่นี่พยายามกินหน่อย
ลดหุ่นว่า
ไปกรุงเทพมันก็จ่อยก้อยมันสิโดดอีหยัง
ไม่ได้ก็เจอเดี๋ยวนะคะนะ
อืม
อดกินอดอยาก
ไป ตักได้เด้อ
ใส่แม่จะคือใส่ถ้วยห่อนใส่ถ้วยห่อนใส่แซ่บ
โอ้ยมันกินบ่ได้มันหอนเด้อ
<laughs> เอาไปหอดกระถวยซะเอา
น้าถวยตู้นั้นก็มาหอนเด้อ
นี่นี่นี่ได้
<laughs> หอดหอดหอดสวงๆหนึ่ง
เออล่อ
เอา สิเบิ่งปีใหม่ตักเนี่ยเอา
ใส่ผักกระแยงคือสิคักเนาะ
หอมกว่านี้เนาะเจ้าก็เอาถ้วยตั้งปากมันก็
เรียกมันสิมากินบ่
บ่ แล้วคิดว่าเมียเราเข้ามาอะไร เมียเราไปเฮ็ดทางเราบ่เห็นมันสิบสองโมงแล้วเราก็โทรโทรมาทาง อืม
อาหารคิดฮอดบ้านได้
อันเห็นคือหอดบะ
บ่ได้เห็นแกงหน่อไม้อยู่ไสก็แม่นคิดฮอดแต่บ้าน คนลาวมากินแกงหน่อไม้
คอย คอยแล้วไปกรุงเทพกับแกง คอยไปหาได้กับอีผาเนาะก้อย เห็นว่าคอยไปกรุงเทพ
หาซื้อหน่อไม้บ่เด้อหาในกอ
หาซื้อหน่อไม้ ผู้ใดมีเนื้อที่อยู่กรุงเทพหลายๆให้ปลูกหน่อไม้ขายนี่ก็ด้วยอี
เก็บขึ้นไปเทิงแม่เด้อไก่สิเฮ็ดเกลือมากิน
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลย บ่ไปพวกนั้นเนาะไป
บ่ใส่เพิ่นเลยว่าตอนเขา ใส่เพิ่นแน่
ถูกไปยังไง
เพิ่นงานเนาะ
คนงามอีกยังไงไทยคือกันได้
มาเด้อพี่น้องเอ
แม่งใช่นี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 ่
เอาแม่ไปขายไปทางไหน
้ย
แม่ง
เนาะ
นี่เด้มีเลยนี่นี่นี่
พิเศษพิเศษซานุ่นมาแต่น้องเชียงดาวกับพ่อมัน
เออ
เนี่ย
โอ้จักกะมาโชคดีเนาะที่
นี่เราตั้ง สวัสดีป้าลุงนั่นล่ะสวัสดีป้า
พิเศษ
สบายดี
เออ
เบิดจะดีนะ
เพราะว่าเรามาถือได้กินแกงหน่อไม้
สบายดีเด้อ
อ่า กู
มาถึงแกง
กูจนไห้ขนาดกินแกงมา
ตอนนี้หน่อยบ่
เอาแม่จังหน่อย
เออ ไม่อยาก
เออ
บ่อยาก ตอนยังน้อยหั่นบ่
อืม
อันนั้น
แกงมาไม้ไอ้สี่อยากกันแนวเนาะ ต้มไก่ก็ได้ไป
ได้กินอยู่ว่าปูปลาตะกี้ฮะ
เอา
ว่ากิน
เอากินอยากหมูปลากับกิน
ให้บัน
ใส่โรงพยาบาล
ลงก่อนเลย
กินโลดกินโลด
เอาเลยเอาเลยลงมือเลย
เอา
ไปเข้าทางไหนปะแม่ง
อันนี้ปานทันที
เออเข้านำ
อืมลงไป
เอา
ไปขางปี
อืมผักขา
แต่กินเนี่ยบ่หน่อไม้ไหม้ทางบ้านเจ้า
อืมกินนะ
เอากินกินหน่อไม้แดงนอกบ่เด้อหน่อไม้ไผ่ใหม่
อืมไม่ไผ่นี่นะ
อืม
เขาตั้งหวยเห็นหน้าแซงมันก็ออกเลย
มีน้ำเนาะ
อืม
แม่นนี่นะ
มะเขือแซ่บเลย
อืมเอาโลดทำมือหันดึงโลด
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
เด็กค่ะ
ของมากของเหนียวอะไรเนี่ย
นำกัน แม่ก็มักลูกก็มักเอ้า พริก
จะกินยังไงอืม
อืม
มากินยังมั่ง
อืม
เนาะ เอามากินข้าวอยู่ใส่
ไม่ขอ
เอาอยู่เอื้อนบัดเอิญซะมาบ่ปากอยู่
แต่บ่กินบ่ข้าวบ่สิ
แกงไม้ของมากของวาง
กินเขา
นี่ไปแมงเมื่อคืนค้างปีก็ได้ แล้วค่อยคืนค้างก้อย ยามได้ก็กินแต่แกงหน่อไม้
ได้ขึ้นทางก็ได้มั้ยเนาะ
แซ่บอยู่บ่ด่ะ
อืม
ค่อย
ครับ กุ้งพิษด้วยราคา ด้อย
จะพิษป่ะเนี่ย
<laughs> ได้แต่ว่านี่
จุนนุกปลาก็สมพัก
บ่ได้เมื่อส่งนะนี่
กินเยอะ
จะได้จะสิบ่ได้
ปวดด้อยมันก็พิษแต่ราคาเนี่ย
อืม
มันเป็นน้ำโควิดป่ะจัง
ซักยาโควิดบ่
ตามเดือนอะไรปีนี้
เป็นดอยไหน
อืม
ตะกี้คือบ่เห็นมีใครเป็น
บิงรับผิด
ท้องเนาะ
บิงรับผิดชอบได้ไหน เอาต้องมาส่ง แต่ละอันนั้นเป็นดอยกินมะขามบ่ได้
มาแม่ปะแม่ลงมา เดี๋ยวสิกินปลาได้กินหน่อไม้
อืมครับ
แม่บ้าน
เอา นี่เขาค้างเนาะ
ยังเกิดอยู่มาเลยมาเลยกินข้าวมาเลยเหม็นเจอหมอ
บ่เชื่อเลย
บ่ได้ยินเนาะ เอานั่งโดดนี่ยับมาโดด มันเห็นบ่เนี่ย
อืมเอาเห็นเถอะ
ขึ้นเทิงโดดโรงพยาบาล
กินไปนอนเลย
<laughs>
ป้องมาสีเสือ
เดี๋ยวมาแต่เด่นใส่โรงมาแต่เฮ็ดเวียกใส่โรงพยาบาล
อยู่ไหนเดี๋ยว
จะสิเอาแกงหน่อไม้บ่ดุ
โอ้
บ่
อืมอืมกินมาแล้ว
ถ่ายคลิป สบายดี
เอาอย่าง
โรงพยาบาลแล้วมาแต่เฮ็ดเวียก
กินแกงมาใหม่ หอมดูไว้
นั่นตันกันยับไปอีก
ยับมาพี่ปียับมาหากูพี่
อายุพอแล้ว
นั่นตันกับอีบอกอีก่อย
อีปีหันยับมาโดดได้เลยเนี่ย
ไปหา
ปี
มาเลยพี่น้องกินข้าวเลย
กินแต่แกงหน่อไม้เนาะ
บ๊อบบี้สายลุย
ไปอันนี้ใช่แบบ
เม็ดเหรอ เม็ดแต่เศร้า
ก็ได้เขาก็ได้
ก็คือ
ก็คือทำบ่ได้แซ่บนะ
เอาไปทิ้งกับกระเทิน อยากกินแล้วกัน อันได้กับแกงหน่อไม้ยำนานเนาะ
อืม
อืม
กินแล้วบ่กินแล้วก็เศร้า
กินเถิงเนี่ยหนังนี้ก็ได้ไปโรงเรียนช่องมุกหรือจังเนี่ย
ยังบาย
ใบมุก
ไปมุกบ่
มันบ่ตก น้ำมันผมมันหนักโอ้
บอกได้ได้หนึ่งดอกช่องนี่ได้โดดนี่
บ่
อีดีนี่มันกำลังทอปูมือมันมันเป็นหนอเป็นหนอขึ้นเด้ตัวมันไผ่ใหม่ในตอมันนะในตามันนะ อีกวันอาทิตย์สิ
กินบ่ผ่าน
มาแล้ว
พาปีใหม่ไป
กินมา
ขึ้นมาขึ้นมาเรื่อง
กินออกกินเรื่องได้
อืม
อืม
หาหน้าก็กินไม่แห้งห่อนค่ะ
นี่นี่ น่าจะเอาออก กลางมันดอกตัวนี้
ว่าแต่มันดีเด้อจริงๆแกงมันก็กินอ่ะ
อย่ากินหลายเด้อหำ
แล้วเป็นดอยแต่
แล้วก็ไข่อีกสองมื้อสามมื้อ
เราเป็นดอยอีกถูกปะ เอาอีกแล้ว
ราคาฉันเนาะ
เขาไปกินมะขามว่าเป็นดอย
ปกติมันก็พิษเนาะก็บ่บ้างอ๋อแล้ว กาบ่เรื่อง
ไม่อาการอย่างว่าตอนนี้
<laughs> มาไหนขึ้นไว้แล้วมาเมื่อแรกหรือบางอื่นบ่
อืมนะ ลูกก็มาอยู่
ว่าสิมุกไปอันน่ะ ไปทางนั้นที่ยังอยู่
มุกเองเลย
มุกปลา
โอ้ เจ้ามือบุแกงเนาะมุกเนาะ
ทำไมวะ หาหามันยากได้หลายกว่านี้
ตัวนี้คืนบ่
บ่ขึ้นนะนี่ก็บ่ขึ้นก็มันก็ถึงมันขึ้น
นี่ก้อยเคยกิน
บ่อยากพ่อเสือหยางบ่อยากบาน
พี่แก่
เป็นกระแดกกระดะ
บ่ เอาเอาปลูกอ่ะ
มานี่ขึ้นแล้วเขากินหื่นไม่เคาะ
เมื่อ
ขึ้นบ่
เมื่อ
ใช้สมประจอมพอดีเลย
ตำ
เออตำตำ
ตำ
มันมาพ่อนะเอาเกลือ
อืม อยู่กับครูนะมันเดียวตอนน่ะ
เขาลองฮดนะ
อืม
ไปร้อนมาถึง
ของเรากิน
มาทั่วมันก็เนี่ยเขากินข้าวเปียก แบบไปหาบ่มีมันย่าบ่มีก็บ่มีพ่อเนี่ย
ตัวนี้บ่บ่คือหัดหยาบ
อืม
โอ้ก็ว่าจะบักทั่วนี่เนาะ
อืมวะ
อืมเป็นเพิงเลย
ใช่ว่ามันจะคือเนาะ
กินเมื่อเขาคือหื่นไม่เคาะ ตำค่ะคือสิพอดี
ไม่เอา
เอาละ เอาไปวะ
ตัวนี้ คือ
เป็นหน่วยกลมๆเบอร์แดดน่าไปกินมันเป็นหน่วยนะ
สวยๆกว่านี้เนาะ
อืมตัวนี้มันยาวจัง
น่ารักวะ
อืมบ่ได้ขึ้นเนาะเป็น
อยากกินน้ำบ่
เกลือสุกมันก็เป็นบ้านนี้ได้ได้
เออ
ก็ว่าไปหาเก็บมะเขือทุกมากินก่อน ไปเบิ่งบ้านบ่มีเอ้า ไผเอาไปใส่เบิดสูมะเขือ แต่ไอ้หน่อยมันเก็บไปขาย ก็เก็บแต่ว่าเฮ้ย มันมันมันหนักอยู่บ้านมันสุกบ่ถึง
มีคนกิน
ตัวนี้หวานแก่เนาะ
อืม
แก่ทิพ
มีคนกินมันก็แก้ถึง คืนคืน พ่ออยู่หัดคืน
บอกเราว่ามันคืนคืนไม่ขอ
คืนเพาะ
กินข้าวทำอินบ่คืนบันไดแบบไม่ลอง